ความเดิมตอนที่แล้ว
มีทางนี้ด้วยเหรอทางซ้ายนี้มีอะไรอ่ะอุ้ย <laughs> มีเอ่อพระเจ้ากำลังเล่นมาโยก
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
สวัสดีเจ้าน้องๆหนูๆไม่ทราบว่าอยากโดนเขาขวิดหรือเปล่า มองเขาด้วยสายตางั้นแสดงว่าอยากโดนใช่ไหมล่ะ ช่างมันเถอะครับอ่ะโอเคเอานะครับสวัสดีผมครับผมผม newzkung กับเกม Derereba นะครับผมชื่อเกมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ตามชื่อที่เห็นในชื่อเกมที่ชื่อ part ชื่อคลิปนั่นแหละครับผมที่เขียนอยู่ D E R E R E B A นะก็เกมนี้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของ detarou Game นะครับผมต่อจาก โกดอแล้วก็ Henna Escape นะครับผมรวมถึง dokotonaku แล้วก็ กาชิโกะซังเนี่ยนะ อันนี้ก็เกมที่สามที่เขาสร้างนะครับผมเกมนี้รู้สึกว่าจะสั้นกว่าเกมอื่นนะครับผมแต่ดูจากปกแล้วน่าจะประหลาดกว่าเกมอื่นด้วยนะ เป็นกระทิงสาวที่เอี้ยวตัวมาถามว่า อืมสนใจเขาใช่ปะอะไรอย่างงี้นะครับผมใช่นะครับโอเคเรามาเล่นกันดีกว่านะไป อุ้ย วัดเนี่ย เดี๋ยวนะกระทิงสาวตัวนี้ กับตัวเมื่อกี้นี้ตัวเดียวกันเหรอ หลวงพ่อบอกว่านี่มันไม่ใช่แล้วอ่ะต้องปัสสาวะทิ้งเราโดนระบบเกมหลอกใช่ไหมเนี่ยระบบหลอกลวงมากเลยนะเนี่ยคุณพระช่วยก็ทำการ ทำท่าปัสสาวะปัดเขาเรียกว่าพลังควานนะครับผมโอเคเราก็มีซ้ายขวานะครับผมแล้วประตูตรงนี้นะอืมโอเคประตูนี้โอ้โหห้องเยอะเลยนะเนี่ยมีห้องซ้ายห้องกลางห้องขวาขวาร้ายซ้ายเดียวขวาก่อนนะขวาก็มีอะไรเนี่ยผ้าเหมือนจะเป็น เสื้อผ้าที่มีเขียนว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใส่ข้าพเจ้าสิอะไรไม่ใช่แล้วสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับผมเป็นปีพศไม่ก็รหัสนะครับผมอ่ะเก็บมาก่อนนะกดดูได้ใช่ไหมโอเคตรงนี้มีเครื่องซักผ้า แล้วก็อุ้ย มีปลากำลังอาบน้ำอยู่ ปลาหัวล้าน <laughs> ปลาผมน้อยเลยนะโอเคก็ปล่อยเขาอาบน้ำไปแล้วกันนะกดอะไรไม่ได้เอาเสื้อผ้าปะเสื้อเธอใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนชุดปลาเหรอเนี่ยเธอจ๋า <laughs> ปิดประตูซะแล้วก็ออกมา โอเคประตูซ้ายตรงนี้มีช่องแอบมองด้วยนะครับผม มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังวัดระดับน้ำอยู่ <laughs> ใช่เหรอโอเคได้แก้วถ้วยชามหนึ่งแก้วนะครับผมกำลังตรวจสอบชักโครกว่าอืมในนี้มัน มีวัตถุระเบิดหรือไม่มีทองหรือไม่โอ้เจอทองแล้วโอ้โห ทองเลย <laughs> อารามเลยอะไรอย่างนี้โอเคช่างนะครับอันนี้น่าจะเป็นประตูออกนะแต่สีไม่ใช่สีทองอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ต้องการกุญแจนะครับผมตรงนี้มีอะไรปะโอเคไม่มีอะไรนะ โอเคมีซ้ายขวาใช่ไหมอ่ะขวานี้อ๋อหลวงพ่อกำลังปัดรังควานชายคนหนึ่งที่ลักษณะเหมือนกุยครับผมกำลังเคี้ยวฝรั่งอยู่แล้วก็ แบกบางอย่างไว้ที่แขนของเขานะครับผมกดไม่ได้นะมันก็ปล่อยเพราะปัดรังควานกันเล่นนะครับผมตรงนี้มีทีวี โอเคไม่มีอะไรตรงนี้มีแจกันหน้าคน <laughs> What มอง อืมอ่ะกินชาไหมเด้อกินชาไหม คืออะไรตรงนี้หลังม่านมี มีส้มกำลังเต้นอยู่ โอ้ตัวนึงโอ้โหโอ้โหแต่ท่าแต่ละตัวเนี่ยโอ้โห advance อะตู้ตู้มีอะไรอึดเปิดไม่ออก ผมว่าน่าจะเป็นส่วนลำตัวของไอ้ตัวนี้แน่ๆเลย หัวโยกวนตัวอยู่ล่างแต่เปิดไม่ออกเออเออโอเคปิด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  โอเคโอ้ย ต้นไม้เต้นรำได้โอเคข้าคือกรูท I am Groot กำลังเต้นรำอยู่น่ารักเชียวตรงนี้อีกตู้หนึ่งเปิดโอเคอันขวาไม่ได้นะครับผมตรงนี้มีรหัสห้าตัวอักษร อันนี้มีแค่ตัวอักษรแค่สองไม่น่าจะใช่เอ้า หยิบ item เหรอ item เลยเหรออ๋อโอ้โหแบกไม่ได้ครับผม แบกทั้งตู้เลยโอเคตรงนี้มีน็อตอยู่อันหนึ่งด้วยโอเคเราไขควงนี้นะครับผมอย่าลืมนะ มันน็อตมันแอบเนียนเนียนมากโอเคตรงนี้มีลิ้นชักเปิดไม่ได้เปิดได้คือชั้นสองเปิดได้ซึ่งไม่มีอะไรนะผมชั้นสามเปิดได้เช่นกันแต่ไม่มีอะไรชั้นหนึ่งเปิดไม่ได้เหรอ โอเค โอเคทางขวาอืมห้องนี้กว้างวะ โอเคมีอีกทางหนึ่งนะผมนี้มีบริกรกำลังเช็ดแก้วอยู่โอเคฝากเขาเช็ดแก้วนี้ได้ไหมเอ๊บเอ๊บเอ๊บไม่ได้เหรอเอาเสื้อไหมเสื้อไหมไม่ได้เหรอรหัส รหัสนี่แบกไม่ได้ด้วยเหรอวะแปลกแฮะโอเคทางนี้ก็น่าจะกลับทางเดิมป่ะโอเคอันนี้ก็กำลังรอต้มน้ำเอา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 แก้วให้ได้ไหมไม่ได้เหรอ ช่างเถอะครับโอเคทางนี้ มีหน้ากากสามหน้ากากมีหน้าสีฟ้าสีเขียวและสีขาวกับที่ห้อยทั้งสามจะต้องการเอาอะไรมาห้อยอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ตรงนี้ไม่มีไอ้กลมๆมีหัวงั้นคือจุกเหรอ เหมือนต้องการสีอันนี้ใส่ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เกประตูซ้ายประตูขวาซ้ายก่อนนะซ้ายมีบางอย่างอยู่ใต้เตียงด้วยโอ้โห แล้วเตียงมันเล็กมากแล้วมี ขนาดไซส์เท่าตัวตัวฟริตใครที่ใครดู Undertale จะรู้จักว่ามีฟริตนอนอยู่ใต้เตียงเป็นยังไงนะครับผม อะไรอ่ะฮัลโหลโอ้ดิวโดนี่นะสวัสดีโคเคชิอ๋อมีเหรียญด้วยโอเคเหรียญรูปดาวแล้วก็มีโคเคชิกำลัง ดิ้งดิ้งเด้งเด้ง น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย ชอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกหัวมันตีลังกาปะ ปากมันตีลังกากลับด้านได้ด้วยหรือว่ามันอยู่บนหัวไม่แน่ใจนะ โคตรน่ารักอ่ะคือแบบเหมือนแบบไอ้นั่นอ่ะ ไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้นั่นเลยอ่ะ คงคงจะรู้ว่าใครคุณรู้ว่าอะไรแล้วไอ้นั่นอ่ะโอเคตรงนี้มีหนุ่มหน้าหล่อครับผมกำลังอยู่ต่อหน้าเครื่องจักรบางอย่างตรงนี้ในมือมีไขควงเราต้องการไขควงเอาไขควงมาไขควงมาเอาไม่ได้เว้ยอืม โอเคตรงนี้น่าจะมีอะไรหรือเปล่าหนังสือเหรอ มีชั้นหนังสือตรงนี้นะผม เปิดหนังสือเล่มนึงมีเลขแปดอยู่เป็นน่าจะเป็นรหัสนะครับผม แปดเหรอเรากดไว้ก่อนได้ไหมโอเคกดไว้แล้วก่อนได้ ก็ มีหน้าเดียวนะครับผมแปดแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดขีดในนี้แหละ เดี๋ยวผมไม่ได้คือกันแน่นะ นั่นสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าที่กดได้โอเค อื่นๆกดไม่ได้นะครับผม ห้องกว้างว่ะ <laughs> กว้างมากอ่ะที่นี่กว้างมากเลยตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมสั้นๆเพราะเห็นเปิดดู Google ดูชื่อมันมี walkthrough สามนาทีเองอ่ะ แล้วมันรีบไปนู่นนี่นั่นมากเลยอ่ะ <laughs> ผมนี่หาทางไม่เจอเนี่ย โอเคเราเอาอันนี้ใส่ไปในหัวได้ปะไม่ได้เหรอเหรียญรูปดาวเหรอ ตอนนี้เราเริ่มตันแล้วแหละ อันนี้หน้ายิ้มหน้าเดียวนะครับผมเหมือนต้องการบางอย่างมาเสริมอ่ะต้องการที่ห้อยอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมไม่ก็สองอันนี้ที่ที่ต้องการเสริมนะไม่แน่ใจ กดแต่กดข้างล่างอ๋อน่ากดตรงแต่ที่ห้อยนะครับผมจะเอาอะไรมาห้อยใช่ไหม โอเค ใครต้องการเสื้อต้องการแก้วชา ต้องการเหรียญ เหรียญรูปดาวเหรอ อืมเอ้า หายไปแล้วเหรอเอ้าลงอ่าง <laughs> อาบในอ่างบ้างแช่ตัวอืมสบาย สดชื่นตักน้ำมาได้ไหมตักน้ำตักน้ำเหรอ อนาถมากเลยโอเคไม่มีอะไรใช่ไหม อืมปิดโอเคมันจะ นั่งอ่างต่อไป โอเคทางนี้ไม่น่าได้นะครับผมอืมตรงไหนวะอืมอืม มีตู้ด้วยเหรอฮัลโหลให้ใส่เหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งหินประมาณหนึ่งเหรียญนะนี่เหรอ โอเคใส่แล้วได้อืม อืม เขียนข้อความไทยเหรอตัวเป็นตัวอะไรใช่ไหม โอเคใช้เวลาสิบวินาทีในการเขียนข้อความเขียนตัวอะไรบางอย่างครับผมโอเคอึ๊บนี่คืออ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันไหนตัวเราหนึ่งหินหนึ่งคอยแล้วใส่ไป what the อันนี้อะไรตู้ตรงนี้ข้างล่างมีใส่รหัสอะไรวะเนี่ยอ๋อสีปะ สีอะไรวะเขียวปะแล้วก็ขาว ใช่ปะโอเคใช่ได้ถุงเท้า สองสองหรือข้างเดียวน่าจะเป็นถุงน่องปะถุงน่องน่าจะเป็นถุงน่องข้างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวนะเราเราเสียเหรียญไปฟรีๆป่ะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เพราะว่าผมเสียเหรียญฟรีๆได้เลยแล้วผมได้ ending แย่แน่ๆเลยว่ะอ๋อมันคือรอบห้องอ๋อโอเค ถุงเท้านะ เธอเธอเอาถุงเท้าไหมดูหน้ามึงอ๋อเดี๋ยว เออถุงเอาคือถุงน่องเอาเข้าหัวเลยเย็ดแค่นะเราจะลงไปเอาไอ้นั่นไง อ่าต้องการลงไปเดี๋ยวนะดึงหัวไว้ดึงหัวไว้ดึง ลงลงไปโอเคตกแล้วตกบนพื้นไขกลัวนะ <laughs> น่ารักอ่ะโอเคเราก็ย้อนกลับมาทางนี้อ่า ตู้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 นี้โอเคเปิดเข้าไปไขควงไขตรงนี้แล้วไงต่อ อืม ไข่ไข่แล้วไงต่อวะ เอ่อ อืม อืม ต้องมีอ๋อนี่ปะตู้นี้นะเปิดได้โอเคได้อะไรเอ่ย ขวดน้ำเหรอ มันคืออะไรวะเหมือนขวดใส่น้ำ เอาไปใส่น้ำในห้องน้ำได้ปะหรือต้องเกี่ยวกับตรงนี้วะ ที่ที่นี่ไงโอเคอุ๊บ <laughs> ดูท่าการเขาเรียกว่าอะไรวะเทนเดอร์กำลังควงน้ำอยู่โอเคมันมันมันโอ้โหมันมาก อือฮึโอเค มอง <laughs> มอง โอ้เธอทำอะไรของเธอเนี่ยโอ้สุดยอดเลย โอเคกดนะกดกดแก้วน้ำได้โอเค อ๋อมันมันบังขวางทางอยู่อันนี้ให้ไอ้นี่มอง <laughs> แล้วเอาชาไปให้ใครอ่ะเธอกินชาหรือเปล่า เธอกินชาหรือเปล่าบ้วนบ้วนบ้วนไม่ได้อ่ะกินชาไหมกินชาไหมเทร้อนแล้วเปิดโอเคข้างในนี้มีกระดาษครับผมอ๋อเป็นรหัส ต่อกับนั้น <laughs> ดูนะ คือนั่งแบบพับเพียบดูหน้าดิ คุณพระช่วยร้อนเหลือเกินเปิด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 ตู้ระบายอากาศแป๊บนึงอะไรอย่างนี้โอเครหัสใช้กับไอ้ตรง อันไหนนะหนังสือนี่ปะ เล่มนี้โอเค มันจะเป็นหืม เหลี่ยมนี้ปะโอเค เอ่อแปดเหลี่ยมเหลี่ยมดำแปดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ลบอ๋อใช่ไหม แปดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมลบสิบสองเท่ากับแปดหนึ่งสามเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นแปดสองห้าลบสิบสองเท่ากับแปดหนึ่งสาม สี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมดำก็คือสองนะครับผม เหลี่ยมดำก็คือสอง สามเหลี่ยมก็คือห้าจะเป็นคือใช้ ยังไง มันไม่บอกว่าเหลี่ยมดำสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าเกี่ยวปะ แต่ผมว่าใช่รู้แล้วสามสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคืออะไรแต่จะใช้กับอะไรนี่สิ <laughs> ดึงหัวเล่นอีกทีนึง น่ารักอ่ะพลิกได้ปะพลิกไม่ได้นะโอเค ข้างหลังมีสัญลักษณ์นี้ด้วยเหรอโอเคสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเก้าหนึ่งน่าจะเป็นสองสองสองห้าเก้าหนึ่งนะครับผม ใช่ปะโอเค อ่ะเปิดสอง สองห้า เก้าหนึ่งอ๋อไม่ใช่เหรอ หืม อืม เดี๋ยวนะ หรือเป็นเหลี่ยมแรกเหรอคือเป็นแปดเหรอ อ๋อใช่จริง <laughs> โอเคอืมทำไมเดี๋ยวนะรู้สึกว่า กล่องมันเล็กลงปะ โอเคได้กุญแจนะผมกุญแจน่าจะเป็นการไข ห้อง อ่า ห้องไหนนะห้องนี้กุญแจไข ออกสู่ภายนอกแล้วซึ่งผมรู้ว่าจบแบบธรรมดาผมเพราะว่าไอ้ดาวที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นี้ <laughs> ไม่น่าใช่โอเคเริ่มใหม่นะ
Non più udrai farfallone amoroso.
อืมอ๋อมันอยู่ตรงนี้ <laughs> คือผมต้องกดซ้ำอีกทีนึงครับผมเป็นการเปิดช่องนี้มาผมว่าไม่หาของไม่เจอวะ เป็นผ้าสีแดงนะผมผ้าสีแดงเหรอกระทิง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  โอเคเราจะไปล่อกระทิงกันนะครับผมไม่น่าถึงมีกระทิงที่หน้าปก ใช่ไหมกระทิง <laughs> เกี่ยวปะอ่าผ้าสีแดง ไม่ใส่ใจไม่สนใจ เออเธอจะเอาผ้าสีแดงไหม ใครจะเอาผ้าสีแดงวะเดี๋ยวนะ อ่าเธอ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 พวกนายเอาผ้าสีแดงไหมเดี๋ยวมึงเต้นสิ เดี๋ยวมึงเต้นดิ เอาทำอะไรวะผ้าสีแดง เออแขวนได้ปะ อืมไม่ได้ อ๋อเปิดได้ด้วยอ๋อห้อยห้อยปะเอาไปห้อยอ๋อต้องเปิดก่อนแล้วห้อยอุ้ย อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวมีคนอยู่หลังกำแพง แล้วมีแพนด้าชี้ทาง แพนด้าชี้ทางเชื่อได้ไหมเนี่ยมีทางอื่นไหมเนี่ยมีทางอื่นไหมเนี่ย จะเชื่อดีเลยทางนี้มีอะไรประตูสิ ผมว่าไม่น่าใช่โอ้นั่นไงล่วงว่าแล้ว จบเลยโดนแพนด้าหลอกลาก่อนนะครับผม ดูพระเจ้าพระเจ้าร้องไห้อยู่ด้วยกันกับพระเจ้ามาพระเจ้าที่ตายพันนี้แล้วเลือดเอาใหม่โอ้โห โอเคได้ N สอง ending ครับผมหนูต้องหาอีก ending นึงที่ใช้เหรียญดาวนั่นให้ได้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับผม อืม ถ้าไปมันก็ตายปะหรือเราต้องถือเหรียญก่อนวะ ไงดีอะกุญกุญแจนี้อุ้ยอ๋ออือ อ้าว ผมมาเฉยโอเคไขไขไขปะโอเคเอาเหรียญไขอะเอาเหรียญหมุนโอเคพระเจ้าเราจะทางรอดแล้วนะไปกันเถอะพระเจ้าประตูสีฟ้าโอเคก็ห้ามใช้กุญแจใช่ไหมต้องเอากุญแจนี้มาใช้ตรงนี้อ๋อ โอเค เย้พระเจ้ารอดแล้ว ดูนะพระเจ้าดีใจมากที่ ตอนแรกโดนแพนด้าหลอกมาเหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้พระเจ้ารอดแล้วโอเคสรุปก็คือว่าถ้าเกิดจะเอา end ที่สุดก็คือต้องห้ามใช้เหรียญแล้วก็กุญแจนะครับผมแล้วก็ตกไปช่องเดิมช่องนี้เราเราโดนแพนด้าหลอก โอเคผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมเกม derereba นะครับผม กินเกียนยังคงมากันต่อเนื่องครับผมโอเคเจอกันใหม่คราวหน้ากันใหม่กับเกมของคุณ detarou เกมนะครับผม จะมีอะไรเกมกันต่อปริศนาใดๆก็มาเลยในคราวหน้าผมโอเค see next time นะครับไปละบ๊ายบาย
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.